ยัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำฝน ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ทุกคนก็รอติดตามว่าฝนจะเข้าไปทำอะไรนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนจะมาระบายความในใจนิดนึงนะคะ ก็คือถมที่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ จนจะเข้า2 ปีอยู่แล้วค่ะ ทุกคนตังยังไม่ได้เลยค่ะยังได้ไม่ครบจะพูดอย่างนี้ยังได้ไม่ครบ เขาก็หยอดมาทีละเล็กน้อยนะคะพอให้เราแบบสบายใจ เขาก็มีแต่บอกว่าจะจ่ายจะจ่าย แต่ว่าก็ไม่มีว่าวันไหนจะจ่ายนะคะ ไม่กำหนดวันค่ะ เขาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน เขาพูดคำนี้เป็นคำเดียวค่ะทุกคน
เออคือล่าสุด
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าตังจะออกวันไหนเขาก็บอกรอกู้ตังก่อน พอกู้ตังมาเสร็จเขาบอกว่าเออจะกู้ตังมาทำบ้าน จนบ้านเสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ได้นะคะตังสักบาทก็คือได้มาครึ่งเดียว เพราะว่าตอนนั้น ที่จะได้ก็คือคุยกันเรื่องจะไปฟ้องกัน แต่สัญญาใจอะค่ะ ทุกคนเพราะความเชื่อใจไว้ใจนะคะ นี่แหละค่ะอย่าหาทำค่ะทุกคน เพราะว่าสัญญาใจนี่ค่ะ เป็นเหตุเลย
สัญญาก็บ่ได้เฮ็ด
สัญญาก็ไม่ได้ทำพอ
มีแต่คลิปหลักฐาน
นี่สคริปต์แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็คือมากับพ่อกับแม่แล้วนะคะ
ล่าสุดเขาท้าให้ไปฟ้อง
อืม
ก็จะมี นายหน้านะคะ ที่รออยู่เป็นพยานว่า จะไปเป็นพยานให้นะคะ ว่าเขาได้พูดอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา เป็นพาไอเขาแบบเป็นคนที่พาเรามาทำนะคะนายหนาก็เลยพาไปเฮ็ดนะแม่ ก็เลยพาไปฟ้องนายหนานั่นแหละว่า
อืม
ล่าสุดก็มีคลิปเสียงมีทุกอย่างนะคะ
เขาบอกเขาไม่กลัว
เขาไม่กลัว เขาบอกว่าอยากฟ้องก็ฟ้องเลย
อืม อัด
มาฟ้องเอาเลย
เขาบอกอัดเสียงไว้ด้วยนะกูไม่เคย
ก็จัดให้ตาม
อัดเสียงไว้ด้วย
กลัว
เออก็เลยจัดให้ตามคำขอเลย
นะเขาบอก ใช่ เราก็เลยจัดให้ตามคำขอดีนะที่เราแบบมีคลิปเราไม่ใช้กำลังนะคะ เราใช้สมองค่ะ
อืม
เราใช้สมองนะคะ เราก็ อัดคลิปเสียง ตอนที่ เราอะคุยเจรจากัน เพราะว่าเรารู้ว่าเขาต้องมาแบบ ลูกเล่นเยอะค่ะ คือ ดีแล้วที่ตอนนั้นหนูไปถามที่หน้าบ้านนะคะ ก็คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนาะก็เลยแบบไปถามว่าจะได้วันไหน แต่ไม่ได้ไปขู่อะไรนะคะเขาก็บอกว่าเราไปขู่เขาค่ะ แต่ว่าที่ยังดีก็คือเรามีคลิปเสียงตั้งแต่ไปถึงค่ะ ตั้งแต่จอดรถจนออกจากบ้านเขานะคะ มันก็เลยได้ช็อตเด็ดตรงนี้ก็คือคำที่เขาพูดออกมา ตอนที่เรามาถึงบ้านเขาโทรกลับมา มันคนละอย่างกับตอนที่เราคุยกันอยู่บ้านเขาค่ะ เราก็เลยได้ช็อตเด็ดในคลิปเสียงนี้นะคะ แล้วก็มีการขู่อย่างนู้นอย่างนี้ว่าจะขู่ยิงเราอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยนะคะ เรามีหลักฐานหมดค่ะ วันนี้ก็เลยจัดให้ตามคำขอค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมก่อนนะคะ เราต้อง ดำเนินไปตามขั้นตอนนะคะ แต่ละขั้นตอน
เงินทั้งเบิดนั่น160,000
เงินทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ160,000 บาทนะคะ
แต่
แต่ว่า
เขาจ่ายมา
ตอนแรกได้
คือตอนที่ทวง
ประมาณ2-3 หมื่นค่ะ ตอนแรกๆเลย แล้วเริ่ม
5 เดือนขึ้นอัน ได้เทื่อหนึ่ง
ใช่5 เดือนหาเดือนหลังอ่ะเออหาเดือนขึ้น
บีบคักๆจั่งสิได้ บอกว่าซ่อมรถเนาะ
แล้วตอนมาบีบล่าสุดก็คือโอน
ล่าสุดบ่มีวี่แววว่าสิได้เลยบอกเขา
ตอนล่าสุดน่ะตอนที่เฮาบีบน่ะเพิ่นโอนมาเพิ่มจักบาทแม่30,000บ่
แล้วก็ผ่านมา2
30,000
เดือนได้เข้าเดือนสาม
แล้วก็ผ่านมาอีก2-3 เดือน นี่สิเข้าเดือนที่สามมานี่ ก็มีอิมซิมล่าสุดบอกว่าไปฟ้องเอาเลยอยากได้ไปฟ้องเอาเลยเออจัดให้ค่ะ
คือบ่มีวี่แววว่าสิได้แล้ว
ไม่มีวี่แววนะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นนะคะว่า เดี๋ยวให้ทุกคนไปหาดูเอาดีกว่าฝนไม่บอกว่าคลิปไหนนะคะก็
ที่แรกๆก็ว่าอยากให้โอกาส
ใช่
แต่ละคนนั่นล่ะก็เห็นใจกันแต่ว่ามันเลื่อนลอยมาเรื่อย
เป็น
อันนี้เราไม่ได้ระบุชื่อใครนะคะ FC ที่ติดตามฝนตั้งแต่แรกนะคะ ว่าฝนไปทำที่ไหนบ้างนะคะ แล้วฝนก็จะมีไลฟ์สดอะไรอย่างนี้อยู่ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ทุกคนก็เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะเราจะเห็นว่าฝนไปทำงานที่ไหนที่อยู่หลายวันที่สุดนะคะ ก็คลิปนั้นแหละค่ะ
คลิป1 ปีที่แล้ว
1 ปีที่แล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ1 ปีที่แล้ว ไปเลื่อนดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ FC เดาดีกว่าว่า
เป็นคลิปที่มีขุดถมตอไม้
ใช่เป็นคลิปที่มี ถมตอไม้อะไรนั่นแหละค่ะ
ขับแมคโครถมตอไม้แล้วก็ถมที่
เอาละ ใช่
ที่ฝนขับ115ตอนนั้นฝนบ่ทันมีรถดำ
เป็นคลิปที่ฝนยังไม่มีรถดำนะคะ ขับรถ 15ค่ะ
บอกว่าเฮาให้โอกาส เขามันหลายแล้วเฮาก็รอบ่ไหวคือกันบ่มีสิหมุน
แม่น
ตอนจ่าย
คือกัน
ใจดีขนาดใดอะเนาะ
ครั้งที่สอง ไม่ใช่อะไรนะคะ ตอนจ่ายครั้งที่สองชวนทำสัญญาไม่ทำค่ะ ไม่อยากทำ
ก็บอกสัญญาใจกัน
สัญญาใจอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สัญญาใจ <coughs> เสียงไม่มีแล้ว
เฮาก็ให้โอกาสเพื่อนมนุษย์นำกันเห็นใจกัน
แล้วทางเถ้าแก่ก็ใจดีใช่ไหม
ทางนี้ก็ใจดีใจดีค่ะแบบเขาจะจ่ายอยู่เขาจะจ่ายอยู่ แต่ว่าไม่มีกำหนดวันก็เลย ส่วนหนูเนี่ย เออหนูว่าคงไม่ได้หรอก
มีแต่ เราเห็นใจเขาเนาะ
เราเห็นใจเขาแต่เขาไม่เห็นใจเรา แล้วแถมล่าสุดเราไปถามเขาดีๆเขาบอกว่าอยากได้ก็ฟ้องเอาได้ค่ะ เดี๋ยวไปฟ้องเอา ฟ้องเอาดีที่โชคชะตาอาจจะเข้าข้างเรานะคะ เรามีคลิปที่เขาพูดแบบ ชัดเจนมาก เขาเป็นคนที่แบบหยาบคายหยาบคายมากในระดับหนึ่งเลยค่ะ แบบ คนอย่างเราคือแบบใช้สมองค่ะ ไม่ใช้กำลังค่ะ
เพิ่นเฮาบ่มีสัญญาเฮาก็มีหลักฐานครบ
ก็ตอนนั้นนะคะเขาก็หาว่าเราหน้าใหญ่นะคะ ช่วงนั้น FC ไปหาดูคลิปได้เลยนะคะ มันอยู่ช่วงเดือนปีที่แล้วนะคะกรกฎาจะไป
กรกฎา
ตุลาค่ะมันเป็น
น้องวันก็
ช่วงหน้าฝนนั่นล่ะ
ช่วงที่ฝนตก
สิงหาสิงหา
เป็นบอก
ช่วงสิงหาแม่กรกฎาสิงหานี่แหละประมาณ
กรกฎาสิงหานะคะ กรกฎาสิงหาค่ะ
เออมันช่วงสิเข้าฤดูฝน
เออ เออช่วงสิงหา
ตอนนั้นนะคะ คือถ้า คล้ายๆว่าท่านเจ้าของที่น่ะแหมบ่อนุญาตให้ไปถมเราคือสิไปถมเนาะ
อืม
มันอยู่ดีๆเขาก็มาว่าเราน่ะหน้าใหญ่อยากไปถมเอง อันนี้คือไม่ได้พูดเองนะคะเขาพิมพ์มาเลยค่ะ แล้ว
บอกว่าผู้พาไปถมนั่นเขาเจ้าก็เป็นเคยเป็นสจมาก่อนก็ไว้เนื้อเชื่อใจเขาเจ้า
ทางนี้ก็คือ แคปไว้ค่ะ เพราะว่า เราหน้าใหญ่ว่าซั้นหน้าใหญ่ไปถม
ก็สิบ่ได้ยากนำสัญญา
แต่ว่า
แล่นก็แล่นลำบาก
ตอนนั้นขับ115บ่ ร้อนก็ร้อน ฝนก็ตก พอตก อั่น ตกอยู่บ่เซาบัดขี่ไป
รถก็ติด
รอบใดก็ติดยามนั้น รถไถก็ได้ดันอยู่บ่เซาสามคันดันอยู่บ่เซา อั่น ผู้ขับรถไถนั่นสิเป็นแนวอื่น ลำบากว่าซั้น
แล่นไกลก็ไกล
แต่อั่นกรุงเฮ็ดให้จนแล้วแล่นก็ไกลไกล
ลงท่อหน้าบ้านก็ลงให้ฟรี
ลงท่อหน้าบ้านก็ลงให้ฟรีอีก
20-30 ท่อ
จักสิหาไสได้ อั่น ทีมงานใจดีปานนี้เว้าซื่อซะ หม้องอื่นเขาเอาเงินเบิดเดะลงท่อลงหยังก็ได้ บ่ได้อันนี้ลงให้ฟรีเบิดเอาโลด
แม่นบ่ บ่เคยเจอแบบนี้
ก็บ่เคยเจอแบบนี้พร้อม
ออกเรียนรถมา20 ปีบ่เคยเจอ
แม่น
ตั้งแต่ราคาหลายกว่าแสนกว่าบาทก็เฮ็ดมาแล้วก็ได้มาอยู่เพิ่นก็จ่ายมาเบิดอยู่
อันนี้คือมาว่าเราหน้าใหญ่ไปทำนะคะ
ด้วยความพอใจของผู้จ้าง
อันนี้แคปไปด้วยค่ะ ที่เขาพิมพ์มาเป็นคำที่ไม่สุภาพ จะขึ้นให้ดูก็ยังไงอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูนะคะ ช่วงกรกฎาสิงหาค่ะ คลิ
เพราะตอนที่จะถมอะ
ปประมาณนั้นเลยค่ะ
ก็รู้อยู่ว่าเป็นเงินเซ็น
แต่ว่าเฮาเชื่อใจผู้พาไป
เขานัดเดือนหนึ่ง
แม่นเขานัดเดือนหนึ่ง บอกว่าเงินธนาคาร
เอ้า ถ้าเขาสินัดเฮ็ดหยังเขาสิบอกให้ไปถมเฮ็ดหยัง
รอเงินธนาคาร
ถ้าอั่นเขาบอกว่าเราหน้าใหญ่ไปถมเองว่าซั้นเอ้า
ผู้พาไปถมมันก็เคยเป็นอดีตส
ถ้าบ่ตกลงกันแล้วไผสิ
ถ้าบ่
จ
ถมเนาะ
ตกลงกันแล้วสิไปถมได้จั่งใด บัดทีนี้ก็เว้ากันเรียบร้อยเบิดแล้ว
แม่น
บัดเลาก็ว่า ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งอยู่นี่ เดือนหนึ่งของเขานี่คือสิเป็นปีพู้น คืออย่างนี้ก็สิเข้า2
แต่ละ
แล้ว
ปี
คนก็สิว่า
ก็ เรื่อยเรื่อย
แม่นแล้วหมู่เจ้าอยากถมมันบ่แม่นเด้ผู้พาไปถมมันเป็นอดีตสจดัง10กว่าสมัยพุ่น10กว่าปีพุ่น ก็เลยเชื่อเพิ่นนับถือเพิ่นเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง ก็เลยว่าเออบ่เฮ็ดสัญญาก็บ่เฮ็ด
จกเงินเจ้าของว่าซั้น
เฮาก็เลยว่าบ่ได้ยากนำสัญญา
ควักเงินเจ้าของค่าน้ำมันแฮ่งแบบมันว่าอั่น มันแม่นลิตรละบาทไคอยู่เดะน้ำมันบัดทีนี้ บักแพงหนึ่ง
ณเวลานี้ไปถามนี่บ่ซ้ำเฮาอั่น เขาสิซ้ำเฮาเห็นเฮาสิไปปล้นเขาอย่างนี้
แม่น
ทั้งๆที่เฮาเป็น
FC ก็สิเคยพ้ออยู่ตั่วว่า
ผู้เสียหาย
อั่น เวลาแบบไปถามซื้อของแล้วถูกแม่ค้าแบบปากแบบซำมะแจ๋แวบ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 ใส่แนวนั้นล่ะ คือจั่งเราแบบสิไปฆ่าไปแกล้งไผนี่ล่ะ
แต่ว่าทีมงานนี่คันแม่นเฮ็ดให้วัดบ่นำไปถามเอาดอกสิทำบุญนำเพิ่นไปเลย
แม่น แต่ว่าอันนี้
ใจเกินร้อยอยู่แล้วทีมงานของคนดั้มซิ่งนี่บ่ต้องห่วง
เอ้า บัดอันนี้คือคล้ายๆว่า
ซั้นบ่ใจดีเป็นปีกว่าดอกเนาะ
<laughs>
ท่าจนให้โอกาสคนแหม
แม่น FC ก็คิดเบิ่งโลดบ่แม่นว่าแม่นแล้วหมู่เจ้าอยากไปถมของเขามันบ่แม่น เบิ่งรายละเอียดให้ชัดเจน
อืม
บ่ล่ะบ่แม่นว่าเว้าให้เราลิตนลิหยังนี่แบบเว้าให้เราซังแหม เว้าซื่อนี่เว้าเป็นตาซังแบบโอ๊ย
แบบ
เอา
เว้าซื่อเด้
เออ
นักเลงพร้อม
อคัน
ถ้า FC ได้ยินนี่รับไม่ได้เลย
มาว่าเจ้าของนี่มาว่าให้ผู้อื่นมา อั่นทรงนักเลงฮะเจ้าของนั่นน่ะร้ายกว่านักเลงอีกทุกคนก็สิรู้อยู่ตั่วว่าความหมายร้ายกว่านักเลงเขาเอิ้นอิหยัง
เวลาไปถามว่าเพื่อใดสิได้สิจ่ายว่าซั่นเบิ่งพากันหุ่มด่าเบิดเฮียนจนอยู่ว่ามันอึ้งแตกขอบ
แม่น ด่าเบิดเรือน
บ่มีเหตุผลอิหยัง
เว้าซื่อซะคัน
เออ
เออ
อั่น
เอาไปถามเงินยามใดซ้ำไปให้เขาด่าครับเขาจ่าขา บ่เคยเห็นดอกออกรถมานี่เป็น20กว่าปีแล้ว
สิยิงสิยิงว่าซั้นจักเพิ่นใหญ่มาแต่ไสเด้อล่ะนี่
อืม
เฮาเราใจดีว่าให้มันมีเหตุผลเห็นใจกันในยุคเศรษฐกิจแนวนี้ก็ดูแลกัน
อันนี้เพิ่นก็เชื่ออยู่ดอกว่าเพิ่นใหญ่ก็สิใหญ่กว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่ ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ ถ้าเขาเห็นใจเรานะคะ ถ้าเขาแบบมีความสงสารหรือว่า มีจิตสำนึกบ้างนะคะ ก็คงจะได้ แต่ถ้าเขาเห็นใจเรานะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ FC ฟังใหม่นะคะ เพราะว่าเราต้องไปทำธุระก่อนรีบไปทำธุระในเมืองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากให้ FC ทุกคนนะคะช่วย
ให้คำแนะนำ
ใช่ช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ อย่าหาทำสัญญาใจค่ะ ให้ทำสัญญาแบบเป็นใบไปเลยนะคะ ทุกคน ฝากค่ะ ฝากให้ทุกคนที่ทำเกี่ยวกับอาชีพนี้นะคะระมัดระวัง เผื่อไปเจอบุคคลแบบนี้ที่อื่นนะคะ ก็ให้ทำสัญญาไปเลยนะคะ อย่าทำสัญญาใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ